ปลานิลครับผม เป็นกองเลยครับ โดนครับ มหกรรมเหมาคลองวิทแห้ง ให้ยิงพร้อมลงจับครับ มองเห็นดินละ ตอนนี้เหมา เหมาวิทแห้งเลยครับ วิทแห้งให้ยิงด้วย พร้อมลงจับด้วยครับ แห้งแล้วครับผม เดี๋ยวขึ้นปืนก่อน วันนี้เหมาคลองครับ วิทแห้งพร้อมให้ลงจับครับผม เดี๋ยวเราไปดูตรงที่ปลามันรวมๆครับ นะครับ มีไอ้โง่ดักไว้ด้วย ผิดกฎหมายนะครับ ไอ้โง่ อย่าหาทำ เอางี้ปลาจะเหลือไหมครับเนี่ย ขวางไว้เลย ตรงนี้เห็นแบบๆว่าน่าจะมี ลองแวะดูก่อนครับ ไม่เจอ มีแต่น้ำไหลกับปลาเล็กขึ้นครับ ปลาใหญ่น่าจะคุดลงดินครับ เป็นกองเลยครับ มีตัวใหญ่ป่ะลองดู ตัวใหญ่ก็มีอยู่นะครับ ปลานิลเนี่ย ก็ใช้ได้อยู่ครับ ปลาเอาไปทำปลาแดดเดียวได้ครับผม วันนี้น้ำคลองแห้งครับ ปลาผอมเลยน้ำมันน้อย มีแต่ปลาเล็กครับผม ไซส์เล็กๆ อีช่อนครับโผล่ขึ้นมาดูเมื่อกี้ โดนครับ โดนครับ เกือบจะรอดอยู่แล้วเชียว สายสวยอยู่นะ ช่อนตัวเบอเริ่มเลย ช่อน เอ้า ไม่โดนอีกแล้ว เอ้า โดน โอ้ย ขาดไปเลย เสียงดังปึ๊ดปึ๊ดสองทีขาดเลย เนื้อขาด วิ่งจั่นไปไหนแล้ว ไอช่อนนะ